ดร็อกบาชิปให้กับซาร่าครับโอ้แบบนี้ครับ เบียดไม่อยู่ก็แบบนี้ก็ เรียบร้อยครับ ดร็อกบาครับ 1-2 เรียบร้อยครับ สุดยอดเกิน เตโอเปิดเข้ามาให้ฮาแลนด์เรียบร้อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะเอาดร็อกบาคู่กับฮาแลนด์นะครับ ดูครับดร็อกบาครับดิดิเยร์ดร็อกบาเรานะครับ กว่าจะได้ตัวนี้มาครับจากราคา60ล้านครับลดมาเหลือแค่10กว่าล้านนะเราก็สนุกสนานนะครับท่านผู้ชมครับอย่าไปจริงจังอะไรมากนะครับผมก็เล่นเพื่อความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมดูครับดูดร็อกบาครับความเร็วครับถือว่า สุดยอดครับการทำประตูก็ยิ่งสุดยอดกว่าครับดูความแข็งครับความก้าวร้าวครับการโหม่งครับ สุดยอดครับดร็อกบาเนี่ยตัวในฝันนะครับจริงๆแล้วมันน่าจะมีโอเวอร์ออลที่สูงกว่านี้นะแต่พอเราเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ ขอส่วนสูง189เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก91กิโลโอ้โหบอกขนาดน้ำหนักเลยเหรอ การ skill boost ก็การทำประตูครับผม ก็มาจากเชลซีครับวันนี้ก็จะเล่นคู่กับใครไม่ได้ก็ต้องเป็นฮาแลนด์ครับวันนี้ก็ต้องช่วยกันยิงนะครับ โอเคครับเราก็สไตล์เหมือนเดิมแล้ววันนี้เราก็เล่นเพื่อสนุกสนานครับท่านผู้ชมหากว่าจะให้ผมรีวิวตัวไหนก็บอกกันได้ครับ เสียดายครับอีกไม่นานเดี๋ยวเกมก็จะเป็น FC Mobile ก็จะมีรีเรียบร้อยครับผมก็เสียดายครับ ก็เล่น เก็บไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรา ไปเจอกันในเกมเลยนะครับว่าการเล่นของดร็อกบาจะเข้ากับทีมได้แค่ไหนนะครับ โอเคครับตามไปดูเลยครับผม มาครับวันนี้เรามาเจอกับ แมนยูไนเต็ดนะครับ ของเขาก็กองหน้าก็มีฮาแลนด์ครับ ส่วนเราก็ไม่ต่างกันครับเราก็มีฮาแลนด์คู่กับดิดิเยร์ดร็อกบาครับโมซาร่าก็เมสซี่ครับ เชลซีเราก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วฮะวันนี้เราเล่นเอาใจดิดิเยร์ดร็อกบาครับ นอกจากมีดิดิเยร์ดร็อกบาแล้วก็ยังมีปีเตอร์เช็คครับก็ตำนานของ เชลซีครับผมมาครับเข้าเกมครับโอ้โหดร็อกบาครับบอลมาครับดร็อกบาจังหวะนี้ชิปให้กับซาร่าครับ โอ้โห 1-1เบียดไม่อยู่อย่างนี้ก็ เรียบร้อยครับผม โอ้โห โอ้โห มันแหลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ ภาพช้าครับ โอ้โห เมื่อสักครู่ครับเน็ตผมมีอาการแหลกๆนิดหน่อยครับ ก็ไม่มีผลต่อการเล่นผมอยู่แล้วครับ <laughs> ขอโมนิดนึง หาแล่นได้ครับ คาฟูเบียดเข้ามาได้ครับผม นี่ เนสตาเตโอ ซาร่า ดร็อกบา หาช่องโอ้โหให้กับฮาแลนด์ครับโอ้โหฮาแลนด์โอ้เสียบอลนะเอ้าจ่ายแบบนี้ก็ให้ซาร่าเรียบร้อยครับ โอ้โห 2-0 ครับเพียงแค่16นาทีเท่านั้นครับ โอ้ลูกนี้เป็นลูกที่แบบได้โชคครับผมซาร่าครับจังหวะที่แบบ จะกล้องหลังเขาเบิ้ลผิดครับโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับ มาครับผม เขี่ยบอลครับแมนยูครับ ก็ยังแบบจะสู้เอาจ่ายบอลพลาด แมสซี่ ด็อกบาโอ้โห คือเอาเรื่องครับด็อกบาครับมันตัวใหญ่เนาะมันบังมิดเลยอะ ได้ฟาวซะด้วยอะคิดดูดิบาโทนี่ฮะ เปิดให้ใครครับบาโทนี่ ยังจ้องจ้องมองมองอยู่ครับเปิดเข้ามาครับได้ไหม ได้อยู่ครับโอ้โหสโคเทส ให้กับใครฮาแลนด์มองอยู่ เตโอ คาฟู เอาอีกแล้วเน็ตใช้แล้ว มองให้กับด็อกบาร์โอ้โหจังหวะ 1-2 เรียบร้อยครับ 3-0 ครับท่าน โอ้โห โอ้โหขอภาพช้าครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับคาฟูครับแต่งมาให้กับด็อกบาร์ 1-2 ครับ โอ้โหแปรนิ่มๆเลยครับจังหวะนี้ครับ ไหวไหมครับแมนยูครับ 3-0 แล้วครับ ถ้าสู้ได้ก็ ยาวๆไปครับผม โอ้โหไปครับ เตโอเบียดครับโอ้โห โอ้ยังได้อยู่ครับลิวันโดโอ้โห ยิงซะน่ากลัวเลยครับ ได้เปิดมุมของฝั่งแมนยูครับ ฮาร์รี่เคยแฮร์รี่เปิดมาเรียบร้อยครับโอ้โห ประตูตีไข่แตกครับ3-1ครับ เป็นลูกเปิดของ แฮร์รี่อองลีครับ แล้วก็เปิดให้กับออเลยวะอ่านไม่ออกอะ <laughs> ผมไม่ได้เป็นนักชอบดูบอลมากขนาดนั้นนะถึงแบบไม่ได้รู้ทุกตัว <laughs> ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชม มาต่อครับ ซาร่าได้บอลครับให้ดอกบา จังหวะขึงไว้อยู่ โอ้โหเล่นอะไรของแกวะน่ะ <laughs> โอ้โหจะทะลุเปล่าโอ้โหยังดีครับมีเนสต้าไหมครับ ก็ยังไม่มีผลอะไรครับ เปิดมาครับเจอหลานเปิดมาให้กับมอล แล้วก็แอร์แปรโอ้โห จังหวะนี้ครับโอ้โหแทงทะลุครับเมสซี่โอ้โหเมสซี่ไปนะครับ จะได้หรือเปล่าครับจะได้หรือเปล่าครับดึงโอ้โห ไปเสียบอลง่ายๆครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ จังหวะนี้เขาโต้ โอ้โหหมดครึ่งแรกครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครึ่งหลังครับ ก็ ถือว่าเป็นเกมที่ดูเดือดเร้าใจครับผมก็ นำมา 3-1 ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเกมนี้ต้องพูดกันยาวๆครับ ไปครับเคลียร์บอลครับ คาฟู สคอตเทส โอ้โหลิวันโด จ่ายพลาดอย่างนี้ก็เรียบร้อยโอ้ยดีครับ ไมโซล่าเปล่าเมื่อกี้ ใช่แล้วไมโซล่าซาร่าเอ้า ดอกบ้าโอ้ จะได้ยิงอยู่แล้ว ลิวันโดครับ โหเปิดอย่างนี้ครับจะให้โอ้แนวคิดดีครับจะให้เทเรอองรีครับแต่ ไม่ผ่านมือรักษาประตูเราไปได้เช็ค เพียงมาครับให้กับคาฟู เมสซี่ โอเลเวโตคาร์ลอส จริงๆผมมีคาร์ลอสนะแต่ผมไม่ได้ลงว่ะเพราะว่าเราไม่ถนัดคาร์ลอสเล่นแบบ ไม่ถนัดคาร์ลอสเลย เกมเราเสียหมดเลย ก็เลยเอาคาฟูอยู่ขวาแล้วก็เตโออยู่ซ้ายเหมือนเดิมนะ ต้องบอกงี้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าบางคนเพื่อนๆถามผมว่าเอาคาร์ลอสไปไว้ไหนครับผมไม่ได้เอาเข้ามาครับ ผมไม่ถนัดคาร์ลอสครับ มาครับดร็อกบาครับโอ้โห ซาร่าโอ้โหเอายังได้อยู่ครับ โอ้โหซาร่า น่าจะหมดแล้วแหละ เอาริวันโดเอาเว้ย โอ้โหโอ้โหสปีดเช็คนี่ไงใครบอกว่าไม่เหนียวเหนียวนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาให้มันสุดอะอีกนิดเดียวอีก10 วิ เปิดมุมของแมนยูครับจะได้เปิดลูกหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับ ยังเซฟไว้ได้ครับ เปลี่ยนตัวอะไร ปาซอนฮูมิน คาร์ลอสเปิดเข้ามาครับ โอ้โห แอร์แดเปิดแอร์แดป่ะ ปีเช็คครับ เราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับ โอ้สกอตเทส แมสซี่เหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนครับยังยาวๆครับ นักเตะทรหด <laughs> มันต้องอย่างนั้น ด็อกบา โหขึงโอ้โหด็อกบาโอ้ ยิง เกือบไปแล้วครับด็อกบาครับ ได้เปิดมุมครับเตโอเปิดเข้ามาครับ โอ้พาเล่นโอ้โหมันยังเซฟได้เหรอ โอ้ เหลือเชื่อครับ ฮาเล่นเปิดเหน่งๆครับไอ้มงเหน่งๆครับเตโอเปิดอีกรอบปะเรียบร้อยครับ จะเหนียวสักเท่าไหร่เชียวครับผม4-1ครับ ฮาแลนด์เอาจนได้ครับ พ่อใหญ่คนนี้เขาไม่ยอมอยู่แล้วครับ โอ้โหเตโอเปิดมา หมดสิทธิ์เซฟทันทีครับผม4-1ครับ ก็หมดเวลาครับผมก็ เราก็เอาชนะได้ครับ4-1ครับลูกยิงของ สำคัญก็เป็นซาร่าครับเหมา2ลูกก็ด็อกบาร์ลูกหนึ่งครับแล้วก็ฮาแลนด์ลูกสุดท้ายในนาทีที่90นะครับ